วันนี้เรามากันที่เกม สัประยุทธ์วิญญาจารย์ Douluo Dalu สัประยุทธ์วิญญาจารย์
神光琉璃，涤荡尘埃。
ตู้ล่าสุด ถังซานอาซูล่า เอช พี
怨恨、罪恶之念若不止，
นี่ก็เป็นคลิปที่สอง
那就由我亲手斩断。
ที่ทำเกี่ยวกับ ถังซานอาซูล่า เอช พี เพราะว่าปกติ จะไม่ค่อยทำคลิป เพราะการตัดต่อมันยุ่งยาก ยอมรับตามตรงว่ายังไม่ค่อยเก่ง แล้วก็ทำกลุ่มแลกเปลี่ยน ไอ ดี เกม เกมนี้แหละ ผู้ติดตามกลุ่มประมาณ สามหมื่นสี่พัน คน ชื่อกลุ่มว่า Douluo Dalu Sever Thailand สนใจ ไอ ดี เข้ากลุ่มเลือกดูได้เลยนะ แอดมินใจดี หัวร้อนบ้าง แต่ก็ไว้ใจได้ เรื่องงานกลาง เครดิตแน่นๆ ดูแลตลอด มาเข้าเรื่องกันเลย ถังซานอาซูล่า ว่าจะข้าม ว่าจะไม่เอา เพราะว่า ไม่ได้เตรียมตั๋วอะไรมากมาย แต่กดไปกดมา อ้าว สีแดงซะละ เผลอแป๊บเดียว อ้าว ทำห้าแดงไปแล้ว ทำห้าแดงเรียบร้อยไปแล้ว พร้อมลองของ ลงเลยจับลงแข่งขันเลย
保琉璃塔真身。
รอบ Top แปด เราก็เอาลงเลย แต่เกือบจะไม่รอด
小瞧我，是你最大的错误。
ถึงขนาด ปล่อยเมาส์ปล่อยจอยเลย ทำใจเลย กดออโต้ ยอมรับสภาพ หลังที่เห็นอาซูร่านอนดับต่อหน้าต่อตา
九宝琉璃塔真身。
เสียงอุทานในใจว่า
跟我一起保护大家。
ชิบหาไม่เจอแล้ว เหลือซับ และก็ซับ และก็ซับ ขออนุญาตนะ กูจะเอาอะไรไปชนะ พลาดแล้ว สรุปเกือบตาย เกือบไม่รอด เรามาดูกันว่าไม่รอดยังไงนะ ปะไปดู
ใครจะอยู่ ใครจะชนะ มาวัดกัน มามาสู้กัน ใจพร้อมแล้ว ไม่มียอมแพ้ เจอกันเลยโชว์ให้โลกรู้ เสียงดังๆไปสั่นสะเทือนมาวัดกันมันเต้นเต้นสู้กัน ใจพร้อมแล้ว ไม่มียอมแพ้ เจอกันเลยโชว์ให้โลกรู้ เสียงดังไป ไปสั่นสะเทือนหัวใจเต้นเต้นเต้นสุดๆพลังล้น
ตอนนี้แหละ
ชนะใจตัวเอง
ชิปหาไม่เจอ
ไม่มีใครหยุดเราได้ง่ายใครจะอยู่
จะเอาอะไรไปสู้ ตัวที่เพิ่งทำมาห้าแดง
ใครจะชนะ
อาซูร่า
ใครจะลุยใครจะไปต่อ
ดับไปแล้วความหวังพังทลาย
เราเจอกัน
รอดูตอนจบ
ในเวทีนี้ มันสุด ไม่มีถอย ยืนให้ไหว แต่อย่ากลัว ถ้าใจพร้อมสู้มันให้สุด เราเจอกัน ในเวทีนี้ ลุยไม่ใคร ไปนี่ทำไม ยืนให้ไหว แต่อย่ากลัวกลัวถ้าใจพร้อมสู้มันให้สุด เส้นทางนี้ เรามาเพื่อชนะ ไม่มีใครทำให้เราล้ม ยืนไม่ไหว เธอจะชนะ ใครจะลุยใครจะอภิรม เราเจอกัน ในเวทีนี้ ลุยมันสุด ไม่มีถอย จะล้มลุกคลุกคลานแล้วแต่เรารู้ยังไม่หมดแรงใจไว้ก่อนฝ่ามันไปได้ ให้เรารู้ใครเป็นผู้ชนะ จะล้มลุก คลุกคลานก็แล้วแต่เรารู้ยังไม่หมดแรง ใจไว้ก่อนฝ่ามันไปได้ ให้เรารู้ใครเป็นผู้ชนะ ใครจะอยู่ ใครจะชนะ มาวัดกันมาสู้
นี่แหละ เดอะแบกตัวจริง เซียนต้าหลิว แบกทั้งทีม สุดยอด สุดท้ายฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกลุ่มแลกเปลี่ยน ไอ ดี Douluo Dalu Sever Thailand ถ้าสนใจ ไอ ดี เชิญทางนี้
ไอ ดีมาเลยเธอ
GamerID ยินดีต้อนรับ
สนใจ ไอ ดี เชิญทางนี้ เกมภูตถังซานท้าทายใจ มาทางนี้เพราะเกมไม่ไกล GamerID ยินดีต้อนรับ ซื้อขายลองดูปลอดภัยแน่นอน ผ่านกลางผ่านแอดมินไว้ใจได้ได้ GamerID ไม่มีโกง ทุกคนรู้ดี สนุกแน่นอน เกมภูตถังซานมาเล่นกัน สร้างสวรรค์ความสุขด้วยไอดีนี้ มาทางนี้ไม่มีผิดหวัง GamerID ยินดีต้อนรับ ซื้อขายลองดูปลอดภัยแน่นอน ผ่านกลางผ่านแอดมินไว้ใจได้ได้ GamerID ไม่มีโกง ทุกคนรู้ดีสนุกแน่นอนเกมภูตถังซาน มาเล่นกันสร้างสวัสดิ์ความสุขด้วยไอดีนี้มาทางนี้ไม่มีผิดหวัง GamerID ยินดีต้อนรับ ซื้อขายลองดูปลอดภัยแน่นอน ผ่านกลางผ่านแอดมินไว้ใจได้ได้ GamerID ไม่มีโกง เกมมัน เล่นกันไป GamerID ไม่เคยแพ้ ทุกคนยิ้มแย้มเล่นด้วยกันเกมมากมายไม่เคยจบ